Yeah.
สวัสดี ค่ะปลาไข่สำเร็จรอบทำวันที่ยี่สิบ
Every time I start to contemplate, yeah, you and me a beautiful escape, yeah.
เดือนห้า ปีหก เจ็ด นะคะ
I don't want it any other way, yeah.
ทำกันสดๆใหม่ๆให้ทุกวันเลยนะคะ ชุบกันสดๆใหม่ๆให้ทุกวันเลยจ้าสำหรับปลาไข่สำเร็จรูปพร้อมทอดนะคะ ใครสนใจรับไปขายทักมาได้เลยนะคะ กดหน้าโปรไฟล์ทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ ปลาไข่พร้อมทอดนะคะ จะมีเป็นแพ็ค สี่สิบ ตัวไซส์เล็กนะคะ แพ็ค สามสิบ ตัวไซส์กลาง แล้วก็แพ็ค ยี่สิบ ตัวไซส์ใหญ่ ไซส์ที่โชว์อยู่หน้าคลิปนี้นะคะ ส่วนมากจะเป็นไซส์ สี่สิบ ตัวทั้งนั้นเลยนะคะ ไซส์ สี่สิบ ตัวนะคะ พี่ๆสามารถเอาไปจัดเป็นชุดขาย สี่ ตัว ยี่สิบห้า นะคะ หก ตัว สามสิบห้า หรือว่า เจ็ดถึงแปด ตัว ชุดละ สี่สิบเก้า บาทได้เลยค่ะ รับประกันเลยนะคะว่าปลาไข่พร้อมทอดของเรามีไข่ทุกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ กดทักหน้าโปรไฟล์นะคะ ติดต่อแม่ค้าที่หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาได้เลยจ้า